คราวนี้มาดูประเด็นที่มีบุคคลที่เดินทางกลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงโควิด
ค่ะ
-19 กลับมาปุ๊บไม่ได้กักกันตัวเองไปใช้บริการในห้าง the mall
ไปช้อปปิ้งเลย
ซึ่งเขาเนี่ยทางห้างก็บอกว่ามีมาตรการที่จะดูแลเรื่องนี้นะครับคือทำความสะอาดครั้งใหญ่เลยแล้วก็บอกให้ผู้บริโภคเนี่ยหรือว่าคนที่จะเดินทางไปช็อปมั่นใจได้ว่าที่
ค่ะ
the mall เนี่ยปลอดภัยทุกสาขานะครับ
แล้วพนักงานในร้านที่ผู้ติดเชื้อรายนี้เข้าใช้บริการล่ะ
เขาก็ให้ไปกักตัวเลยดูอาการเลยนะครับไม่ต้องมาทำงานครับบริษัท the mall กรุ๊ปจำกัดนะครับได้มีมาตรการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดการติดเชื้อโควิด -19 อย่างใกล้ชิดควบคู่กับมาตรการป้องกันขั้นสูงสุดตามมาตรฐานสุขอนามัยของกระทรวงสาธารณสุขเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าพนักงานผู้ประกอบการและผู้ใช้บริการทุกท่านเป็นสำคัญนะครับสำหรับกรณีที่มีผู้ที่เดินทางกลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงและหลีกเลี่ยงการเฝ้าระวังอาการ 14 วัน เดินทางมาใช้บริการที่ศูนย์การค้า the mall บางแคนั้นทางบริษัท the mall กรุ๊ปจำกัดนะครับได้มีการฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยแหละครับทำความสะอาดกันครั้งใหญ่นะครับตั้งแต่คืนวันที่ 5 มีนาคม 2563 แล้วก็เป็นมาตรการเพิ่มเติมนะครับออกมาทันทีนอกเหนือจากแนวทางการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันเชิงรุกขั้นสูงสุดที่ดำเนินการเป็นประจำทุกวัน และเพื่อความปลอดภัยและความมั่นใจในการใช้บริการครับร้านค้าที่กลุ่มเสี่ยงเนี่ยเข้าไปใช้บริการไม่ว่าจะเป็น Fresh Me และ Miniso จะปิดทำการเป็นเวลา 3 วันนะครับก็คือ 6 7 8 มีนาคมเพื่อทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรครวมทั้งให้พนักงานร้านค้าเฝ้าระวังอาการในที่พักเป็นเวลา 14 วันด้วย ทางบริษัท the mall กรุ๊ปจำกัดครับขอให้ความมั่นใจว่าจะปฏิบัติตามแนวทางมาตรฐานอนามัยอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านและขอความร่วมมือจากผู้ที่เดินทางไปยังประเทศกลุ่มเสี่ยงโปรดปฏิบัติตามนโยบายของภาครัฐด้วยนะครับด้วยการเฝ้าระวังตัวเองอยู่ภายในบ้านภายในที่พักของท่านในระยะเวลา 14 วันเพื่อที่เราจะได้ร่วมกันผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ อย่างดีที่สุดครับ
คุณผู้ชมคะถ้าเกิดพูดถึงเพลงลอยทะเล ใครร้อง <laughs> คุณโจอี้บอย
จะเอาอะไรไปลอยทะเลดีอย่างเงี้ยครับ ใช่
แต่ถ้าเกิดพูดถึงไอซ์ที่ลอยอยู่ในทะเลที่ตราดไม่รู้เหมือนกันว่าใครเอามาลอยทะเลไว้
ครับผม
พักกันสักครู่ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องนี้ค่ะ